สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติงานที่บ้านค่ะ หรือ work from home ในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่ 25 พฤศจิกายนค่ะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะ แก่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง ซึ่งจะมีการชุมนุมของกลุ่มราษฎรในวันดังกล่าวค่ะเว้นแต่หน่วยงานที่มีหน้าที่ในการให้บริการประชาชนโดยตรง ให้มีการมอบหมาย ให้ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ในสังกัดมาปฏิบัติงาน ไปต่อกันที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป เข้าชมงานนิทรรศการ COTI 2020 Virtual Exhibition เป็นการนำผลงานจัดแสดงรวมกว่า 40 ผลงาน ภายใต้แนวคิด เรียบง่ายพอเพียงร้อยเรียงนวัตกรรมนำสู่ธุรกิจค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้กล่าวนะคะว่า นิทรรศการได้นำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์วิจัยและนวัตกรรม ของครูอาจารย์นักเรียนและนักศึกษา สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ปี 2562 เพื่อสนับสนุนให้คิดค้นนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่ทันสมัยเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน สามารถถูกนำไปใช้จริงในสถานประกอบการหลายแห่ง และยังได้รับรางวัลในเวทีต่างๆ ค่ะ ซึ่งหลายชิ้นงานนะคะก็กำลังรอจดสิทธิบัตรแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้นักศึกษาทำในสิ่งใหม่ ต้องมีการปรับวิธีการสอนให้ควบคู่กับทฤษฎีแล้วลงมือปฏิบัติ พยายามให้นักศึกษาผลิตชิ้นงานทำได้จริง ใช้ได้จริง ตามปรัชญาเรียนคู่กับงาน งานคู่กับเรียน อันประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมค่ะ สามารถนำไปต่อยอดทางภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมได้ ที่ผ่านการคัดเลือกกว่า 40 ผลงานนะคะ อาทิ ข้าวแตนปักใต้ เครื่องตรวจวัดปริมาณสารซัลไฟต์ในกระบวนการผลิตผลไม้อบแห้งค่ะ น้ำจิ้มสุกี้กึ่งสำเร็จรูปชนิดก้อน อุปกรณ์ประมาณค่าพารามิเตอร์สำหรับระบบบำบัดน้ำเสีย อุปกรณ์บำรุงรักษาปั๊มน้ำสำหรับบ่อพักน้ำเสีย เครื่องสุขาแมวอัตโนมัติ สถานีตรวจวัดสภาพอากาศ และตู้อบฆ่าเชื้อไวรัสระบบไฮบริดควบคุมผ่าน RFID ค่ะ
ผลงานของ นักเรียน ใช้คำว่านักเรียนเพราะว่ามีปวชด้วยนะคะ แล้วก็นักศึกษาก็คือพวกปวสแล้วก็ปริญญาตรี ผลงานของเขาเนี่ยจะมี ใหม่ๆทุกปีนะคะ เพราะว่าทางสถาบันเนี่ยส่งเสริมให้เขาสร้างนวัตกรรม ปีนี้เป็นปีที่พิเศษก็คือว่ามีปัญหาเรื่องโควิดนะคะ ก็เลย จัดให้เป็น virtual exhibition หรือว่าเป็น นิทรรศการเสมือนจริง เช่นว่าประตูที่ ตรวจว่าใครมีไข้มี ความเสี่ยง นะคะ อันนี้ก็เป็นประตูอัตโนมัตินะคะที่ทำร่วมกับผู้ประกอบการ ซึ่งเขาก็เอาไปใช้ประโยชน์ เอาไปใช้งานได้จริง แล้วก็มีอุปกรณ์อีกหลายชิ้นอย่างเช่นว่า อุปกรณ์ที่วัด น้ำเสียนะคะ อุปกรณ์ที่ ใช้สำหรับช่วยลดพลังงาน นะคะ ลดการใช้พลังงาน เด็กอีกคนหนึ่งก็ทำเขาเรียก cat toilet ก็คือสุขาแมว นะคะ อันนี้ก็พัฒนามาหลายหลายรุ่นแล้วนะคะ จนกระทั่งสุดท้าย ครบถ้วนก็คือแมวเข้าไป ทำธุระเสร็จ ออกมาไอ้เจ้า อุปกรณ์ของเขานี่ก็จัดการไปเททิ้งทำความสะอาดเรียบร้อย โดยสรุปแล้วที่นี่เนี่ยถ้าใครที่เรียนอยู่ก็จะไปฝึกงาน เขาเรียกว่าเรียนคู่งาน แล้วก็ใครที่ทำงานแล้วอยากจะกลับมาเรียนช่วงวันอาทิตย์ แล้วก็เรียนออนไลน์นะคะ พวกนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มงานคู่เรียน ก็มีทั้งสองแบบนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีพวก งานนวัตกรรมเล็กๆน้อยๆทางด้านอาหาร ตอนนี้กำลังติดต่อว่าหลายชิ้นงานนี่กำลังจะไปจดอนุสิทธิบัตรนะคะ แล้วก็มีบางชิ้นที่คนมาต่อยอดกันไปแล้ว ก็คือ สถานประกอบการที่รู้จักกันก็ สนใจอยากจะเอาไปทำค่ะ เด็กไทยนะไม่ใช่เฉพาะเด็กที่นี่นะ เด็กไทยเนี่ยเก่งมากเลย ถ้าให้เขาได้ลงมือทำ
ทางด้านอาจารย์ชยันคงทองวัฒนาคณะเทคโนโลยีดิจิทัลได้กล่าวนะคะว่าสถานีตรวจวัดสภาพอากาศนี้จะช่วยตอบโจทย์สภาพอากาศโดยรอบค่ะประกอบไปด้วยปริมาณฝุ่น PM 2.5 อุณหภูมิความชื้นความเร็วลมและความกดอากาศซึ่งสามารถส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์นะคะไปยังส่วนประมวลผลและแสดงผลอัตโนมัติผ่านระบบ IoT Internet Things เขียนเว็บแอป HTML ค่ะ
ก็วันนี้นะครับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะครับก็ได้มีการโชว์ผลงานของนักเรียนนักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มี นวัตกรรมหนึ่งจากคณะเทคโนโลยีดิจิทัลของผมเองนะครับ ชื่อผลงานชิ้นนี้นะครับคือสถานีตรวจวัดสภาพอากาศนะครับ เริ่มมาจากแนวคิดมา 2 หัวข้อนะครับคือต้องการรวบรวมโน้ตฮาวทางด้าน IoT เพื่อตอบโจทย์กับหลักสูตรของคณะเทคโนโลยีดิจิทัลที่เพิ่งเปิดนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งคือเพื่อตอบโจทย์ความสมัยนิยมของการวัดสภาพอากาศโดยรอบนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ ยังอยู่ในช่วงของการรวบรวมข้อมูลนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเอาไปจับกับหลายงานได้มากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ผมจับกับงานพยากรณ์อากาศ หากผมรวบรวมข้อมูลได้มากพอนะครับ ผมจะสามารถพยากรณ์อากาศได้เหมือนที่กรมอุตุสามารถทำ พยากรณ์ได้นะครับ หรือหากไปจับกับงานสมาร์ทฟาร์มนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เหล่านี้ก็สามารถทำ ในงานแบบนั้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราต้องการปลูกต้นไม้ เราสามารถควบคุมวาล์วน้ำได้จากอุณหภูมิความชื้นของระบบ ซึ่งตรงนี้ระบบผมก็รองรับเพียงแต่ว่าตอนนี้ใช้เป็นเว็บแอปพลิเคชันในการแสดงผล แต่ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับสมาร์ทฟาร์มเนี่ยเราก็อาจจะเอาไปควบคุมเกี่ยวกับพวกวาล์วน้ำหรือการเปิดปิดโรงเรือนเพาะชำได้ครับ
สำหรับผลงานของนักศึกษานะคะ อย่างเช่น ตู้อบฆ่าเชื้อไวรัสด้วยระบบไฮบริด ควบคุมผ่านระบบ RFID สำหรับชุมชนค่ะ สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ถึง 3 แบบนะคะ คือตู้ที่ใช้โอโซน แสง UV หรือความร้อนด้วยคลื่นความถี่ค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญบรอนซ์ในงาน Thailand Research Expo 2020
ตู้นี้นะครับคือตู้อบฆ่าเชื้อไวรัสระบบไฮบริดโดยควบคุมผ่าน RFID นะครับโดยมีฟังก์ชันในการทำงานด้วยกันทั้งหมด 3 ฟังก์ชันครับก็คือ 1 ความร้อน 2 UVC และ 3 ครับแก๊สโอโซน โดยเพื่อให้บริการแก่ชุมชนและสถานที่สาธารณะครับโดยตู้นี้นั้นยังได้รับรางวัลเหรียญบรอนซ์จากงาน Thailand Research Expo 2020 ที่ผ่านมาด้วยนะครับโดยฟังก์ชันที่ผมกล่าวมาทั้งหมด 3 ฟังก์ชันเนี่ยโดยที่ความร้อนเนี่ยจะเน้นใช้กับของที่มีความหนาเช่นหนังสือหรือพวกเอกสารวิจัยต่างๆครับต่อมาครับก๊าซโอโซนเนี่ยจะเหมาะสำหรับของที่เป็น gadget ครับเช่นพวกนาฬิกาแหวนหรือว่าสร้อยคอครับและอย่างสุดท้ายนะครับคือ UVC นะครับเหมาะกับ พวกหน้ากากอนามัยที่นิยมใช้ทั้งหน้ากากผ้าแล้วก็หน้ากากที่ใช้แล้วทิ้งนะครับการประเมินผลคุณภาพหลังจากอบนะครับก็คืออย่างเช่นตู้แรกนะครับอย่างเช่นตู้ UVC เนี่ยเราใช้หลอด black light นะครับโดยหลอด black light เนี่ยจะ ส่งคลื่นความถี่อยู่ที่ 120 ถึงประมาณ 180 ครับซึ่งในคลื่นความถี่เนี้ยสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ครับโดยเราใช้ทั้งหมด 2 หลอดเขาจะมีทั้งหลอดล่างแล้วก็หลอดบนเพื่อ ให้ cover หน้ากากทั่วถึงครับต่อมาก็จะเป็นโมดูลของตัวก๊าซโอโซนครับโดยโมดูลนี้เป็นโมดูลที่สั่งมาพิเศษครับโดยโมดูลนี้มี paper วิจัยรับรองคือในลูกบาศก์ในที่ตู้ได้ใช้เนี่ยสามารถพอพ่นออกมาแล้วเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อได้ 100% ครับและต่อมาก็คือ ความฮีเตอร์ครับฮีเตอร์จะอยู่ที่ความร้อนที่ 50 ถึง 60 องศาเซลเซียสครับโดยที่หลักการทำงานเนี่ยก็คือจะขึ้นไปที่เริ่มที่ 50 ครับก็จะไต่ขึ้นมาที่ 60 พอถึง 60 ปุ๊บก็จะตัดลงมาที่ 50 ครับโดยในความร้อนขนาดในช่วงนี้ก็สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้เช่นกันครับ
ทั้งนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและคุณผู้ชมค่ะเข้าชมนิทรรศการภายในสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาซึ่งสามารถเข้าชมได้ทุกวันจันทร์และวันพุธไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะณอาคาร 605 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่ 02 280 0551 ต่อ 3200 3306 และ 3316